ครับเพื่อนๆผมให้เบนซ์ลอง Hypermotard ครับคลัตช์แห้ง อุ้ย อุ้ย ไปป่ะ มาด้วยมาด้วย เพื่อนดูดิโคตรสวยอะแต่งเต็ม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรวะ ใช่เหรอ เฮ้ย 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 อะไรวะ อุ้ย โคตรเอาอะ โหเบนแม่ง
โคตรมันอะ
มันปะ
มันจัดอะเมื่อกี้หน้าลอยอะ
Hypermotard นี่อุ้ย ชิวแตงอุ้ย ปั๊ม
มันโม่
โบ อุ้ย TWM ปั๊มคลัตช์ปั๊มโบชิวหน้าคาร์บอน การบนดงว่าน้ำคอพัดใสท่อเถือมือแท้โฟอาร์มเดียว Motard 821ขี่มันไหม
เอาเรื่อง <laughs> โคตรมันอะ
เฮ้ยเหี้ยแม่ง
ผมล้ม
ไอเบนรู้ป่าวอย่างนี้แม่งราคาแม่งถ้าเป็นสมัยก่อนนี้มี250,000
ได้ไหมพี่
300,000ได้เลยนะตอนนี้แซกเริ่มกินรู้ป่ะถ้าบอกราคาเองตกใจแน่
เท่าไหร่พี่
179,000 บาท โอ้ภาพดิแต่คันนี้สวิตช์ใจมาครบเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วเครื่องแน่นเครื่องนิ่งเครื่องแน่นเงียบไม่ต้องทำอะไรแล้วเติมมันขี้อย่างเดียวตอนนี้
แสนกว่าบาท ขี่โคตรดีผมบอกเห็น
นะ ผมเห็นได้เลยเหรอโอ้ย
จับแน่นนึบ
นึกไหม มีทั้งปั๊มบนมีทั้งปั๊มล่างมีทั้งครับคลัตช์ใสมีทั้งท่อ SC โหโคตรเท่ โคตรสวยรอบๆคันหัวโชกดี
คลิป
สภาพเพื่อนๆใครได้ไปนะขี่โคตรมันเนาะ
คุ้ม
ถ้าใส่คนรัก Hypermotard หรือ Hyperstrada รู้เลยการขี่แบบดีดดีดมาดีกระโลกเลยเนาะ
ใช่
มันอย่างเงี้ยแม่งเพื่อนคิดดูนะใครอยากได้เอาไปนะคันนี้นะผมบอกเลยอย่าแย่งกันนะเพราะผมมีแค่คันเดียวนี่ขออุ้ยมีเฟรมคาร์บอนด้วย นี่แล้วก็มีสวิงอาร์มสีแดงเฮ้ย แข็งแดงเขาเรียกอะไรวะเนี่ย
ถ้าไอ้คง
โครงแดงโครงแดงโอ้ โคตร179,000 บาทคลิปนี้ใครมาช้าเบนซ์เอาไปขี่
ได้
แน่นอนดูทรงแล้ว
เอาไปขี่แน่นอน
อย่าให้เบนซ์เอาไปขี่เดี๋ยวรถสึกหรอบอกเลยเก็บเลยนะเว้ยห้ามขโมยไปขี่นะ ศูนย์อะไร
089-911-4064
ไปกัน
จ้า